สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมนำเสนอเมนูกระเทียมเจียวกากไก่จะท็อปปิ้งเมนูอะไรก็อร่อยจ้า วันนี้เชฟชาติจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ ก็เลยจะพามาทำกระเทียมเจียวกากไก่กันก่อนเลยนะครับ วันนี้ได้โครงไก่มาสวยมากๆ ส่วนหนังไก่ที่จะทำเป็นกระเทียมเจียวกากไก่เชฟชาติจะเลือกใช้เป็นส่วนคอ ส่วนนี้จะกรอบอร่อยมากๆนะครับ มีมันเยอะ เชฟชาติก็จะซื้อคอไก่มาเลาะเอาหนังนะครับท่านผู้ชมเลือกใช้เป็นหนังไก่แบบปกติก็ได้นะครับนำไก่มาลงเกลือล้างทำความสะอาดให้ดี โครงไก่ที่จะนำไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ล้วงปอดล้วงอะไรออกให้หมด เราก็มาเลาะเอาหนังไก่ส่วนคอที่โครงไก่นี้นะครับ แล้วก็มาตัดแต่งเป็นชิ้นเพื่อที่จะนำไปเจียวเป็นกระเทียมเจียวกากไก่นะครับ หรือท่านผู้ชมจะต้มทานไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่เลาะก็ได้ ส่วนคอไก่ที่ซื้อแยกมา เราก็นำมาเลาะเอาหนังนะครับ เลาะเอาหนังมาแบบนี้แล้วก็มาตัดแต่งเป็นชิ้น เพื่อที่จะไปทำกระเทียมเจียวกากไก่ และส่วนคอไก่นะครับเราก็มาตัดแต่งหรือไม่ตัดแต่งก็ได้นะครับ เป็นชิ้นใหญ่ก็ได้เลยนะฮะที่จะนำไปต้มเป็นก๋วยเตี๋ยวโครงไก่นะครับ ได้แล้วนำกระทะมาตั้งเตาเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงเป็นหนังไก่ที่เราตัดแต่งไว้ลงไปต้ม ต้มจนให้น้ำแห้งเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หนังไก่ส่วนคอจะมีมันเยอะ จะได้น้ำมันเจียวแบบนี้เลยนะครับ เยอะมากๆเลย พอหนังไก่เริ่มเหลืองกรอบ เราก็ลงเป็นกระเทียมที่เราโขลกไว้นะครับ วันนี้เชฟชาติเลือกใช้เป็นกระเทียมไทย จะโขลกก็ได้จะปั่นก็ได้นะครับ ตามชอบ แล้วก็เจียวกระเทียมให้มีสีเหลืองกรอบ อย่าเจียวกระเทียมให้สีเข้มจนเกินไป ระหว่างพักให้เย็น เดี๋ยวกระเทียมจะมีสีเข้มขึ้นอีกนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยผงรสครึ่งช้อนชา แล้วคนให้รสชาติละลาย แล้วเทกระเทียมเจียวแยกออกจากน้ำมัน พักให้เย็น พอน้ำมันเย็นแล้วค่อยนำมาเทรวมกันนะครับ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ กระเทียมเจียวกับไก่หอมๆ อร่อยๆ